สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับสาวอุบล อีกเช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ พาชมบรรยากาศในคริสตจักรนะคะคริสตจักรนี้ชื่อว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาชีวิต เดชอุดมนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะสาวอุบลมาประชุมนะคะ นี่จ้ะ พี่น้องเพื่อนๆเขายังไม่มานะคะนี่ รออยู่ทำความสะอาดอยู่รอบๆนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือคริสตจักรศูนย์ส่งเสริมพัฒนาชีวิตนะคะ ทุกๆคน ร่มรื่นนะคะน่าอยู่ น่ามานมัสการพระเจ้านะคะเพื่อน วันนี้สาวอุบลมีอะไรจะอวดนะคะเพื่อนๆ ลูกออสจ้ะ ลูกออสหรือว่าหวกนะคะ เพื่อน นี่จะอ่าง มีอ่างอยู่ มีสระน้อยๆอยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆลูกออสนะคะลูกออสกบลูกกบ เยอะเลย ส่วนอันนั้นคืออาคารเด็กนะคะ เอาไว้สำหรับเด็กเรียนนะคะเด็กเรียน เรียนพระคัมภีร์ สำหรับเด็กนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะใกล้จะเสร็จแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ ต้นลีลาวดี ไข่ อันนี้ไข่ปาดไข่เขียดตะปาดนะคะ ยุบยิบยุบยิบค่ะ ลูกอ๊อดไม่ได้เลี้ยงนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ คือฝนตกแล้วกบเขาก็มาไข่ใส่ แล้วก็เพาะแล้วเขาก็ ออกมาเป็นลูกอ๊อดนะคะเพื่อนๆ เยอะนะคะนี่ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูนะคะ ต้นไม้ ความร่มรื่น ก็จะมี อันนั้นฝั่งข้างหน้านะจ๊ะ ฝั่งข้างหน้า จะมี ต้นไม้ร่มรื่นมากนะคะเพื่อนๆ ไปดูข้างหน้าโบสถ์กันนะคะ นี่จะชื่อโบสถ์คริสตจักรศูนย์ส่งเสริมพัฒนาชีวิต เดชอุดมนะคะ ดอกไม้ร่มรื่นมากค่ะ ดอกไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ นี่จะเป็นทุ่งหญ้า ก็ พื้นที่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้อาคารเด็กค่ะ สร้างยังไม่เสร็จนะคะ นี่จะอาคารเด็ก ทรงโมเดิร์นร่วมสมัยนะคะ ดูรอบๆนะคะเพื่อนๆ มีมะพร้าวด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่คือน้อยหนา มะพร้าว เยอะเลยนะคะ ถ้ามองไปรอบๆนะคะ มอง ภาพมุมไกลนะคะ มีลานกว้างด้วยนะคะหญ้า สวยเขียวขจีเลยนะคะเพื่อนๆ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ฝั่งทางโน้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ มีหลายห้อง 1 2 3 4 5 มี6ห้องนะคะ รอบๆก็จะมีมะพร้าว นี่จ้ะ นี่คืออาคารเด็กทรงโมเดิร์นมันยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู รอบๆโบสถ์นะคะ มีเครือย่านางด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เครือย่านางเขาเกิดขึ้นเองนะคะนี่ ใหญ่มากเลยค่ะ เวลาทำกับข้าวก็มาเก็บนะเวลาจะแกงหน่อไม้ มีต้นลำดวนด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นลำดวน แล้วก็ ต้นติ้ว ผักติ้ว ผักแต้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีผักติ้วด้วย มีดอกไม้ด้วยนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องทำกับข้าว นั่นจะเป็นหลังคาโบสถ์เป็น ตัวโบสถ์นะคะเพื่อนๆ นี่จะบริเวณก็กว้าง ถ้าเรามีงานจัดคริสต์มาสอันนี้ก็ พอดีเลยจ้ะ รองรับ สมาชิกได้เยอะ แล้วก็ ขอเชิญเพื่อนๆมาร่วมงานก็ได้นะคะ คนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็เข้ามาร่วมงานกับเราได้นะคะ จะเป็นงานคริสต์มาสหรือว่า วัน ฟื้นนะคะ วันอีสเตอร์นะคะ ขอเชิญเพื่อนๆ FC ทุกคนด้วยนะคะ มาร่วมงานกับพวกเรานะคะ หรือว่าจะเป็นวันอาทิตย์นมัสการพระเจ้านะคะ ก็ มาให้ พาเพื่อนๆชม เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้า